โอ้มาดกหญ้าจากเขาค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube อีสานบ้านเฮา Channel ทุกคนทุกท่านครับ
หญ้าหลายโพด น้ำก็บ่มี
ดกหญ้าออกจากเขาครับมื้อนี้ หญ้าหลายๆมีแต่หญ้าได้ครับนี่
เขางามอยู่ล่ะดอกงาม
อืมเขางามๆครับพี่น้อง แต่ว่าหญ้าก็หลาย
หญ้าอะไรเขาก็งามอยู่
อืม น้ำก็บ่มีดอกน้ำฝนบ่ตก
น้ำบ่มีฝนก็บ่ตก
แห้งเบิดหรอ
อ่าเมื่อแล้วตกไปละ มีห้ามฝนตกมา
ครับมีแต่หญ้าเต็มอันเนี้ยเอารถ
ปานนี่กิน
นี่ครับนี่หญ้าหลาย
ที่กายกับมัน ไอ้ดำไม่
มองว่างๆนี่ก็ว่านบ่เกิดได้ครับเนี่ย พูดละก็ล้อ ล้อฝนพูดแล้วฝนตกใส่ยังค่อยมาดำเอาครับ นี่เป็นขาวๆเดินๆอยู่นี่ ปาดบางนี่ไหม บางนี่งามครับนี่แต่ว่าหญ้าก็งามคือกัน <laughs> บ่เกิดหลายอยู่ครับเดี๋ยวว่านไว้มันบ่เกิดหลายหม่องอยู่ที่ได้มาดำเอาละบ้านี้ เขาก็กำลังงามครับพี่น้อง เสียดายแต่บ่มีน้ำครับ ถ้ามันได้น้ำมาใส่เนี่ยโอ้ เขียวเปื่อยๆเลยครับนี่ใส่ปุ๋ยเข้าไป แห้งบ่มีน้ำ ครับ <coughs> บรรยากาศ บรรยากาศตอนแรงๆครับพี่น้อง นี่นี่นาอยู่ติดถนนเลยได้ครับเนี่ย พูดละ สุดทางโค้งหมดนะครับ โอ้ย สวยงามมากเลยครับทุ่งนาไหม ลมพัดเย็นสบายครับมื้อนี้ แดดลมลมตกแล้ว <laughs> ครับ งามอยู่ครับเขาก็ได้ แต่บ่มีน้ำซะละ นี่ท่านี่ก็ดกหญ้าออก ดกหญ้าออกจากเขาครับ นี่แหละฮอดหลักกิโลนะครับนะ นี่หลักกิโลอยู่นี่ สุดหม่องนี้พอดี สวยครับชมวิวสวยบรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับพี่น้อง เขาให้นี่ยางงามเลยนี่ เขียวดีขนาดเลย ถ้ามันได้ฝนตกใส่ โอ้ คักขนาดแล้วครับ อึ๊บ หญ้าหลายให้นี่ หญ้าหลายหลายเต็มเลย ฝนไม่ตกเลยป๊าดกอนี่ไหมหญ้าไหม หญ้างามครับพี่น้อง ดกออกเอาไปให้ควายครับ หญ้างามมาก งำมันเกิดงำเขาเบิดหรอ โอ้
ทั้งผักบุ้งทั้งหญ้าทั้ง
เทิงผักบุ้งเทิงผักบุ้งเทิงหญ้าพี่น้องเอ้ย
ทุกอย่าง ทั้งหญ้าทุกอย่างเลย
อืม
เกิดมา
ฝนมันมาตกมันเลยเกิดหญ้าซะแล้วช่วงวัน
มันมาตก เกิดท่วมเลย
พูดอะเขาไหม
ของามอยู่ดิ
เขางาม ปีนี้เขางามครับพี่น้อง
เขาบ่งามได้หญ้า
อืม
มันคือกับคนมา
หญ้ามันถ่วมมาซื้อ ปีนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไปเบิ่งราคาปุ๋ยแล้วก็บ่แพงคือปีกายครับปีกายราคาปุ๋ยแพงครับ ปีนี้ปุ๋ยก็บ่ปานใด นะครับ ครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม ช่อง YouTube อีสานบ้านเฮา Channel นี่ด้วยครับผม นี่แหละครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับยามแลงๆครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ